สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a Newsday เวลาเพิ่งข่าวนะครับ วันนี้อยู่กับผมจันโลธนพัฒน์นะครับ มาติดตามข่าวสารเรื่องราวน่ารู้ไปพร้อมๆกันทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกนะครับ ข่าวแรกในวันนี้นะครับจะพาคุณผู้ชมไปดูการทำฆ้องของชาวบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานีนี่บ้านเกิดผมเองนะครับเพราะว่าการทำฆ้องเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับแล้วก็อาศัยความชำนาญเนี่ยอย่างสูงเลยนะฮะและที่สำคัญครับการใช้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยก็สูงเหมือนกัน ก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้นะครับตำบลทรายมูลเป็นแหล่งผลิตฆ้องแห่งเดียวในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าชาวตำบลทรายมูลเนี่ยจะผลิตฆ้องได้สวยงามแค่ไหนไปเบิ่งกันเลย
ฆ้องมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ และใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา จนปัจจุบันก็ยังมีความสำคัญต่อพุทธศาสนิกชน ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆ หรือในวัดทุกๆวัด หัตถกรรมตีฆ้อง ตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี การทำฆ้องด้วยการตีมือที่สืบทอดมามากกว่า สามสิบ ปี ชุมชนแห่งนี้เป็นแหล่งผลิตและจำหน่ายฆ้องของจังหวัดอุบลราชธานี เป็นงานหัตถกรรมครัวเรือนที่สร้างรายได้เสริมหลังฤดูเกษตรกรรม ประวัติการทำฆ้องของชาวบ้านตำบลทรายมูล อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เดิมนั้นมีชาวบ้านไปทำงานที่อู่ต่อเรือ ได้พบว่ามีการนำแผ่นทองเหลือง มาประดิษฐ์เป็นฆ้องจูมเดียว และมีความทนทาน นอกจากนั้นแล้วยังเป็นที่ต้องการของตลาดในประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ จึงได้รวมกลุ่มกันเพื่อสั่งซื้อทองเหลืองจากกรุงเทพ มาตีเป็นฆ้อง สร้างเป็นธุรกิจหัตถกรรมการตีฆ้องขึ้นมา เป็นอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้หลังฤดูการทำนา ชาวบ้านบริเวณลุ่มน้ำมูล เมื่อว่างเว้นจากการทำนาหรือฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ มักจะหันมาประกอบอาชีพค้าขายเพื่อเป็นรายได้เสริม อาชีพการทำฆ้องนี่อยู่คู่กับชุมชนทรายมูลมาอย่างยาวนาน และถือเป็นอาชีพหลัก ที่นอกเหนือจากการทำเกษตรกรรม ชาวบ้านก็จะรับจ้างทำฆ้องให้กับร้านขายฆ้องในชุมชน
ถ้าจะว่าไปแล้วเนาะ เกิดขึ้นมามันก็คุกคีอยู่กันในวงการนี้เลย <laughs> มันก็เลยบอกไม่ถูกว่า เราจะเริ่มต้นตรงไหนดี เพราะว่า จำความได้ก็ปู่ย่าตายายก็รุ่นต่อรุ่นสืบทอดกันมาเลยอะนะจ๊ะ
เฮ็ดมาแต่มามันมาอยู่นี่มาแต่ปีสามห้าแต่ว่าพ่อแม่เฮ็ดมาโดนแล้วทอดทอดทอดไปเรื่อยนะแต่ก็มีหลายอยู่เลยแค่เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมีหันก็มีนะแม่นสามกลุ่มสี่กลุ่มอยู่ในบ้านเฮานี่ล่ะแบบว่าเฮานี่จากหน้าหน้าปั๊บ มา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 เฮ็ดของถือว่าอาชีพ หนึ่งนะปัจจุบันก็เฮ็ดของไงล่ะแต่ว่า อาชีพหลักเฮ็ดนา ทำนา เสริมครับเสริม
เนื่องจากการทำฆ้องเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งต้องใช้ช่างที่มีความชำนาญสูง ประกอบกับชื่อเสียงที่สะสมมานาน อีกทั้งการผลิตต้องใช้ต้นทุนสูง จำเป็นต้องมีตลาดรองรับแน่นอนก่อน ณ ปัจจุบัน ตำบลทรายมูลยังเป็นแหล่งผลิตฆ้องแห่งเดียวในประเทศไทย
ของง่ายถ้าถ้าเฉพาะครอบครัวพ่อนี่เงินหมุนเวียนก็จะวางรักสี่ห้าล้านโอ้สี่ห้าแสนอยู่บ่เนาะต่อเดือนต่อเดือน มันหัวการนั้นมันหัวการอันนั้นไม่อยู่สิบกว่าครอบครัวพุ่นน่ะพ่อเบิ่งแย่งอยู่นี่ ก็เลี้ยงดูแล้วนะบ่ได้ไปไสเออผู้นึงผู้นึงออกเชื่อม ผู้นึงไปตีปุ่ม ผู้นึงเขียนได้จังซี่นะแต่แต่พนักงานไผสิถนัดไผมันก็ก็คิดว่าเออ เขียนลายของขนาดนี้ราคาจักบาท พอกระจายไปตามนั้นเฮ็ดแล้วบอกง่ายผู้ตีปุ่มเอาเสียง ตีปุ่มแล้วเอาเสียงท่าสีมา จักบาทพอกระจายไปตามตามเนื้องานลูกหลานเรียนจบปริญญา ทำปริญญานิพนธ์หยังก็มาอยู่นี่ให้วิทยาทานให้เบิดนั่นล่ะมีบัวชั่วให้ขั้นตอนหนึ่งสองสาม คืออีหยังก็เรียนดูให้บอกดูบอกหลาน พ่อก็บอกว่าแพงเลยหนึ่งเฮาคงอนุรักษ์ไว้อนุรักษ์ไว้ประเพณีวัฒนธรรมคือฆ้องนี่ประเทศไทยก็มีหม่องนี้หม่องเดียวบอกง่ายซะ มีหม่องนี้หม่องเดียวมันก็คงจะอยู่อยู่ไปจังซี่ล่ะ อยู่อยู่ไปตลอดกาลนานนี่ล่ะตราบใดที่ยังเฮายังมีพระพุทธศาสนาอยู่
ฆ้องเป็นทั้งเครื่องดนตรีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชุมชนแห่งนี้ ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และยังสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน และดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างจากที่อื่น
จะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับฆ้องเนี่ยก็มีลวดลายสวยงามมากๆเลยนะครับนี่ผมแอบเห็นลายพญานาคด้วยนะครับเรียกได้ว่าเข้ากับยุคกับสมัยมากๆยังไงผมก็ขอเป็นอีกหนึ่งแรงนะครับสนับสนุนให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยช่วยกันสืบสานและก็อนุรักษ์อาชีพนี้ไปนานๆเลยนะครับ เรื่องต่อไปนะครับได้เวลามาแนะนำรายการดีๆของทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกของเรานะครับนั่นก็คือรายการ The Speech Guide นั่นเองนะครับซึ่งรายการนี้จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบปะพูดคุยกับบรรดาผู้ชำนาญการในหลากหลายสาขาอาชีพนะครับพวกเขาเนี่ยจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ว่าการสื่อสารที่ดีเนี่ยทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในอาชีพได้อย่างไรไปดูตัวอย่างรายการกันเลยครับ
การที่เราเป็นผู้ชำนาญการภาษาไทยเนี่ยต้องชำนาญการหรือเก่งขนาดไหน
เรานำเสนอสารไปโดยที่ เราเข้าใจตรงตามที่เราอยากจะสื่อ แล้วผู้รับสารเนี่ยเข้าใจตามที่เราอยากจะสื่อ แบบนี้มันก็สามารถจะทำให้เกิดความสำเร็จจากการสื่อสารนั้นได้แล้ว
ครับ โอเคภาษาไทยวิบัติแล้ววัยรุ่นอย่างนี้โอ้ใช้กันผิดผิดถูก
ถ้าพูดถึงเรื่องพวกคำคำวิบัติโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยจะไม่ได้มองว่าคำเหล่านี้มันวิบัติ
อืม
แต่มันคือคำแปลกๆใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมาตามยุคตามสมัย
หลายๆครั้งเราอาจจะเจอตัวอย่างที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องสักร้อยเปอร์เซ็นต์ในรายการสื่อสารแต่กลายเป็นแม่พิมพ์
อืม ครับ คนที่ผิดเราจะไปบอกให้เขาแก้บางทีมันยากบางทีมันเหนือการควบคุมของเราดังนั้นสิ่งที่เราทำได้คือเรานี่แหละก็ต้องช่วยกันสร้างสรรค์สื่ออย่างปัจจุบันนี้ครับถ้าพูดถึงเรื่องการสื่อสารเนี่ยมันจะมีหลายหลายประเด็นมากเลยที่
อ่าอ่าอ่า ครับครับ อืม
คนให้ความสำคัญกันยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
ครับ
storytelling
อืม
อ่ะเรื่อง storytelling ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากณปัจจุบันนี้เวลาที่เราจะนำนำเสนอสารใดๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานใดๆก็แล้วแต่ถ้าเรามีทักษะเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารในประเด็นนี้
ครับ
มันจะทำให้สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้น
เด็กเยาวชนเนี่ยจะมองว่าถ้าต้อง ไปเรียนภาษาเพิ่มยุคนี้สมัยนี้ที่มีโลกออนไลน์มีเว็บไซต์มีอ่า
ครับ
YouTube ให้เขาสามารถไปเรียนรู้กันเองได้เนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะไหมพี่
มันมันยากสำหรับคนที่คิดว่ามันยาก เรารู้ว่าเรามีความจำเป็นอะไรที่จะต้องเรียน
อืมอืม
แล้วเรารู้ว่าเป้าหมายสุดท้ายเป็นยังไงเนี่ย ความยากตรงนั้นจะหายไป แล้วกลายเป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกสนุก แล้วก็
โอเค
เรียนเก่งขึ้นไวขึ้น สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรยาก เพราะว่าถ้าคนคนหนึ่งในโลกใบนี้
ครับ
ทำสิ่งนั้นหรือว่าพูดภาษานั้นได้ เราในฐานะคนเหมือนกันเนี่ยต้องทำได้
อืม
เราทำงานหนึ่งวันในสมัยนั้นเท่ากับว่าเพื่อนคนอื่นทำงานหนึ่งเดือน
อืม
ถ้าเกิดเราทำงานสามสิบวันเท่ากับเพื่อนคนอื่นทำงานสามสิบเดือน หรือว่าถ้าเราทำงานสิบสองวันเท่ากับว่าเพื่อนคนอื่นทำงานหนึ่งปีเพื่อที่จะได้เงินเท่านี้
อืม อืม
นี่แหละครับสำหรับน้องๆหรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่กำลังมองหาแรงบันดาลใจนะครับในการศึกษาเรื่องราว หรือว่าอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการพูด อย่าลืมติดตามนะครับกับรายการ The Speech Guide ทาง ALTV ช่อง สี่ ของเรานะครับเวลา สิบหกนาฬิกาทุกวันอาทิตย์นะครับเพื่อจะได้เจออาชีพในฝันเหมือนแขกรับเชิญของเรานั่นเองนะครับ เอาละครับหมดเวลาของรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวแล้วนะครับกลับมาติดตามได้ใหม่ทาง ALTV ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุกครับ หรือว่าทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ แอล ที วี ดอท ที วี ครับ จะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ที่ slash เอ แอล ที วี สี่ ครับ ใครมีคำแนะนำติชมอะไรส่งมาบอกเราได้เลยที่อีเมลของเรา have a newsday at a l t v dot t v หรือจะแอดมาเป็นเพื่อนกับเราก็ได้ที่ ไลน์ at เอ แอล ที วี สี่ ครับสำหรับวันนี้ผมจันโลธนภัทรขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ